ไฟยิมครับ29กับ31ครับ177กับ176หากกำไรเพชรโอ้ยหันต้นขาครับแม่แทงหน้าขา
จะเป็นใครครับโอ้โห
โอ้ย
เปิดเร็วเปิดแรงครับแบบนี้
ตบซ้ายทีเดียวเข้ากระโดงคางเลยนะครับ โอ้โหดูครับนี่ครับเคาะซ้ายหน้าครอสกระตุกหัวไหล่ครับสั้นๆครับป้งลงจังหวะพอดีครับ แม่ร่างกายดีมากครับโบเกนสจวต โดนเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับประโยชน์ของยางกันฟันครับข้อแรก
ขยับเข้าไปครับแม่จ้วงหมัดขวาอีกทีหนึ่ง อ้าวระวังครับเกี่ยว
ดู
โอ
โอ้ยฮุกซ้ายตอนแรกครับโดนอีกแล้วนะครับโบเกนสจวต
้ ย
เอาครับพยายามจะสวนคืนเหมือนกันครับ
ขยับไปครับโอ้เจอตัดลำตัว
โอ้โหตวัดขึ้นบนครับมาแล้วครับอาวุธของ
ไต่ซ้ายมาเจอคืนครับ กำไรเพชรประกบตีโอ้ย
โอ้ยไม่แตะพื้นเวทีครับอาจจะล่วงหล่นได้เกี่ยวจิ๊บแม่อย่างโอ้ยลื่นครับลูกนี้
อีกแล้วครับ ขยับไปครับต่อยจริงนะครับแต่ว่าโอ้โหใจไปเจอจังหวะสองกำไรเพชรแบบนี้
โดนอีกแล้วครับ น่าจะไปได้ดีครับนักมวยจากออสเตรเลียรายนี้ พยายามจะลุยครับรู้ตัวครับทางด้านของโปเคนสจวสการล็อกการปล้ำแนวตั้งแบบนี้ ไล่แขนกดแขนครับแม่จะสลับกาดจะมันขัดไปหมดครับ คิดได้แต่ว่าแม่ ไปหมุน
โอ้ยระวังครับหมัดขวากดเลยครับ วงในครับมายังไงแม่พยายามจะสะบัดสู้ฟันศอกครับโอ้โห
อ้าวนี่ครับมาเร่งครับออกมาเร่งครับออกมาเร่งครับ
โดนเหมือนกันนะครับ ยังไงครับยังไง
Decision goes to the red.
และเป็นกำไรเพชรอโยธยาไฟยิมครับโอ้โหวันนี้กว่าจะชนะคะแนนโบรแกนสจวตไปได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ